เรียกว่างานนี้ก็ทำเอาแฟนๆฟินไม่ไหวค่ะกับบทสัมภาษณ์ล่าสุดของนักแสดงหนุ่มสุดฮอตเก้านพเก้า
ที่ได้ตอบคำถามสื่อถึงคู่ขวัญอย่างน้องพีพีปุญญ์ปรีดี บอกเลยว่าแต่ละคำตอบก็คือเขินยกด้อมค่ะ โดยล่าสุดค่ะในวันที่ 17 กันยายนเก้านพเก้าก็มาแจกความหล่อชวนใจละลายในงานไวต้าฟู้ดเอเชีย 2025 โดยงานนี้นักข่าวก็ได้ถามถึงโมเมนต์เซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดที่น้องพีพีนำมามอบให้ค่ะ งานนี้พี่เก้าก็ยิ้มเขิน ก็บอกว่าเป็นก้อนแรกๆเลยนะ ฟังแล้วก็ทำเอาแฟนๆฮอปไปตามๆกันค่ะ นอกจากนี้พี่เก้าก็ยังบอกว่า น้องก็โตขึ้นทุกวันสวยมากขึ้น น่ารักอยู่แล้วก็น่ารักขึ้นไปอีก ยิ่งเดี๋ยวนี้นะ นิสัยน่ารักมาก พอโดนถามว่ามีโอกาสที่จะบอกว่าจีบเขาแล้วหรือยัง พี่เก้าก็ตอบว่าตอนนี้ยังสนุกและมีความสุขดี กับความสัมพันธ์ณตอนนี้ นักข่าวก็ชงต่อว่าแล้วถ้าจีบ พวกพี่จะรู้ไหม หรือเก็บไว้เป็นความลับ พี่เก้าก็บอกว่าคงไม่บอกเร็วหรอก ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ยังสนุกดีที่มีน้องทำงานด้วย เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ
จะบอกจะพูดจีบเขาหรือยัง
อะไรนะฮะ
มันมีโอกาสที่จะบอกจีบเขาหรือยัง
ตอนนี้ยังสนุกแล้วก็ยังมีความสุขดีกับความสัมพันธ์นะตอนนี้
เออ แล้วถ้าก้าวจีบเขาพวกพี่จะรู้ไหม หรือเก็บไว้เป็นความลับ
คง ไม่บอกเร็วหรอก
เออ
รอให้ติดเลย
แต่เหมือนเขาก็เริ่มแบบเปิดโอกาสให้แบบความรักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เปิดโอกาสด้วยหรอ
เปิดโอกาสให้ตัวเองเออ
ก็ปล่อยให้เป็นไปเป็นเรื่องของธรรมชาติ ผมก็ยังให้คำตอบหรืออะไร ไม่ได้จริงๆ ใช่แต่ตอนนี้แบบว่ารู้สึกสนุกดีที่แบบว่า
แต่ อืม
มีน้องทำงานอยู่ข้างๆกันอะไรเงี้ยแบบสนุกมากๆไปเจออะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า
อืม
ยังรู้สึกดีมากๆแล้วสนุกด้วยครั้งที่เจอกัน
อะไรที่เรายังเขินเขาอยู่ ความสวยน่ารักเออ
ก็ หลายๆอย่างน้องก็แบบว่าโตขึ้นทุกๆวันอะไรเงี้ยก็สวยมากขึ้นน่ารักอยู่แล้วก็น่ารักขึ้นไปอีกแบบว่าอยากเจอวันแรกๆอะไรเงี้ยยิ่งเดี๋ยวนี้นะแบบว่าโหนิสัยน่ารักมากอะไรเงี้ย ใช่
สวยขึ้นเยอะมากเลยนะ
สวยเยอะมากโตขึ้นแหละฮะโตขึ้นแหละเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยยิ่งโตขึ้นก็ยิ่งสวยมากขึ้น
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ